ผมสวัสดีช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับผมปอมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีการรับอนันต์นะครับผมการประกชุดนะครับผมแหมขอขัดใจนิดหน่อยไว้โอเค สู่ staking นะครับผม is light นะครับผมการปักหลักนะครับก็จริงๆแล้ว staking ก็คือปักหลักแหละอ่าสำหรับใครที่ซื้อ Binance NFT ไปนะครับผมส่งสูตร staking ไปนะในช่วงแรกๆที่ซื้อไปนะเอาย้ายเข้าสู่อ่าตัว MetaMask ของคุณนะครับผมซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะพิมพ์คำพิมพ์ search นะครับผม Binance อ่า NFT ย้ายเข้าสู่ MetaMask นะครับผมคิดว่าน่าจะเจอนะครับ ใครที่ซื้อไปนะครับผมในรอบแรกนะครับผมคุณสามารถที่จะได้ เอส ศูนย์ ห้า Defender Pistol นะครับผมก็คือปืนพกแม่งโคตร make sense เลยเว้ยปืนพกอยู่บนอวกาศแต่ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่ายังไงก็ตามมันคงจะมีอะไรที่แปลกแตกต่างกว่าเดิมเล็กน้อยสำหรับใครที่ stake ไว้นะครับผมคุณก็สามารถที่จะได้รับปืนพกไปนะครับผมวิธีการง่ายๆครับคุณแค่ login register ไปนะครับผมแล้วก็มีตัว มีตัว NFT ตัวสูตรนั้นอยู่ในตัวคุณนะครับผมคุณจะได้ปืนพกไปนะครับ ต่อมานิดนึงนะครับผม Dark Frontier Eco Economy นะครับผมเขาบอกว่าก็ดูดูจะอวยตัวเองพอสมควรนะ บอกว่าไอ้ Dark Frontier เนี่ยนะมันจะกลายเป็นหนึ่งในเกมที่ใหญ่ที่สุดใน Play to Earn นะครับคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ผมยังไม่กล้าที่จะพูดกับเกมไหนเป็นพิเศษเลยนะครับผม Luna Review นะครับ Area Luna Dune นะครับผมก็เป็นพื้นที่ของ Luna นะครับผมที่เป็นพื้นที่เอาอากาศของเขานะ ก็จะมีทั้งมีทั้งพื้นที่ที่ใหญ่นะครับผมเล็กลงมานะครับผมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อ่าก็จะเราจะเรามองในลักษณะที่เรียกว่ามี magnetic field นะครับผมก็คือมีสนามแม่เหล็กนะครับผมเราก็ตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมพื้นที่จะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องมาดูกันต่อไป Twitter มีการทำให้เราดูอยู่นะครับผมเช่นการเอา Binance มา Binance สูตรนะครับผมมา stake นะครับผมได้ปืนนะฮะแล้วก็พื้นที่อย่างที่เห็นนะครับปืนจะเป็นปืนเลเซอร์นะครับผมภายใน สามสิบ วันหลังจากที่ผมพูดนะครับผมมันหมายความว่าเดี๋ยวนะหลัง สามสิบ วันเหรอวะ after เอ่อหลังจากนั้นจากนั้นคุณสามารถรับของคุณได้หลังจาก สามสิบอ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจละอ่านผิดนิดหน่อยนะครับผมก็คือหลังจากคุณ stake ไปนะครับผม asset คุณจะได้รับภายใน สามสิบ วันหลังจากนั้นนะครับผมอ่าฮะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมที่เห็นแน่ๆนะครับผมก็คือสำรวจ quest แล้วก็ยิงนะฮะมีอยู่แค่เนี้ยยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็น Metaverse เลยนะครับผมซึ่งผมมองว่าในอนาคตอาจจะมีให้เห็นก็ได้ หรืออาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ตอบไปได้เหมือนกันนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็มาดูได้นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับผมขออนุญาตนะครับแปลเป็นภาษาไทยแม่งเลยนะครับผมขี้เกียจอ่านนะฮะเศรษฐกิจชายแดนมืดตัวแว่งโคตรสุดยอดเลย แปลเป็นไทย Dark Frontier นะครับผมใช้เหรียญ Dark นะตอนนี้เข้า Gate ไอ โอ นะครับผมแล้วก็ สามสิบเอ็ด มีนานี่อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองสาม นะครับผมแน่นอนที่สุดราคานี้ก็เป็นราคาที่อาจจะลงเละเทะจนอาจจะไม่เหลือไม่เหลือก็ได้นะครับ ถ้าเกมออกมาแล้วห่วยนะครับผม สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ใช้ซื้อไอเทมนะฮะเดิมพันนะครับผมก็คือ stake นั่นแหละครับผมตัวขุดนะครับผมตัวคริสตัลขึ้นมานะถือครอง Dark ก็จะมีประโยชน์ในการระบบคะแนนนะครับก็ว่ากันไปโหวต Dark ได้นะครับผมตอนนี้ต้องดูในอนาคตนะครับ NFT ที่จะเห็นนะครับคือ Space Suit ที่ซื้อจาก Binance มานะครับผม ก็เอามาเป็นออกซิเจนได้นะครับดินแดนของอตัว Dark Frontier นะครับก็ใช้ตัว Dark ในการปลดล็อกสร้าง NFT ขึ้นมานะครับผมอาวุธไอเทมนะครับผมจะเกิดจากการที่ คุณ มีตัวเดิมพันนะครับผม NFT เป็นเวลาสามสิบวันเพื่อจะรับไอเทมนะครับผมแต่ในอนาคตเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมตัว Spaceship นะครับผมที่เราเห็นนะยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลนะครับผมแต่อย่างที่เห็นนะกลไกของมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่า ใช้สำรวจดินแดนอื่นนะครับผมต่อสู้หรือยึดครองอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ ในความคิดของผมเนี่ยนะผมมองว่ามันคงทำมันอาจจะมันอาจจะต้องทำได้เยอะกว่านั้นนะครับผมไม่งั้นมันจะกลายเป็นเกมดาดดื่นนะครับผม เขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ที่น่าตื่นเต้นในกลไกเศรษฐกิจ Dark Frontier ด้วยนะครับผมคือคำว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยผมมักจะชินชากับมันนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือเวลาคุณจะเข้าไปเล่นเกมอะไรก็ตามเอาคันว่ะ อย่างน้อยที่สุดคือคุณจะเข้าไปเล่นเกมอะไรก็ตามนะครับผมในจักรวาลที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยควบคุมด้วยดาวนะครับผมแล้วก็เป็นดาวของเกม Starter นะอันนี้เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยที่สุดเกมนี้ก็ยังมีอนาคตอยู่นะครับในระยะเวลาอัน อ่าระยะเวลา ระดับกลางอยู่นะครับผมอาจจะไม่ได้แบบไกลขนาดนั้นถ้าเกมมันไม่มันไม่ดีนะแต่ถ้าเกมมันดีมันอาจจะอยู่ในระยะที่ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอย่างที่ผมคาดคะเนไว้นะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับข่าวตัว Dark Frontier นะครับผมสำหรับใครสนใจ Dark Frontier นะครับผมก็ลองไปดูศึกษาดูได้นะครับแน่นอนที่สุดผมไม่ได้แนะนำให้คุณอ่าเดี๋ยวปิดอันนี้ออกก่อนนั่งแจ้งเตือนผมเกะกะ อ่าผมไม่แนะนำให้คุณอ่ากู้เงินมาเล่นนะครับผมหรือว่าไป ลงทุนโดยไร้ความนึกคิดนะครับผมอันนี้เป็นอันตรายสำหรับตัวคุณเองกับครอบครัวคุณเองนะครับผมยังไงก็ตามผมก็ฝากไว้นะครับผม GameFi ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีการเติบโตที่เพิ่มขึ้นนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดว่า ในอนาคตอันอันอันใกล้นะครับผมอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ ดีขนาดนั้นนะถ้าในปีนี้นะครับผมเกมที่ถูกปล่อยออกมาในหลายๆหลายๆปัจจัยนะครับผมมันอาจจะ ไม่ได้ตอบสนองความต้องการของผู้เล่นได้จริงๆนะหรืออาจจะ ไม่สามารถที่จะสร้าง Impact ขึ้นมาได้นะครับผมสุดท้าย GameFi มันอาจจะหายไปจากสารระบบคริปโตก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผม ซึ่งเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นไปได้ใช้คำว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับผมแต่แน่นอนสุดผมก็หวังว่าอยากจะเห็นเกมใหม่ๆที่เป็น GameFi เหมือนกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ